สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาทำการรันไฟล์ Python เนี่ยในหน้าต่าง Command แล้วก็เราจะมา convert ไฟล์ Python เนี่ยเป็นโปรแกรมกันนะครับ โดยอันดับแรกเราก็จะต้องเซฟไฟล์กันก่อนนะครับ กดเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ Save As จากนั้นนะครับผมก็จะตั้งชื่อตัวนี้เป็นชื่อว่า clock.py แล้วเราก็เซฟผมก็จะเซฟไว้ตรง desktop นะครับ จากนั้นก็กดโอเค เมื่อเราได้ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็จะสร้างเป็นโฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า new folder แล้วทีนี้เราก็ทำการเปิดหน้าต่าง command ขึ้นมา โดยใน Windows นะครับ กดปุ่ม Windows แล้วก็ตัว R จากนั้นก็กดเปิดหน้าต่าง command ขึ้นมาแบบนี้ ทีนี้นะครับเราก็จะไปกดที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็กด property จากนั้นเราก็จะกด copy ตัว location เนี่ยนะครับ เมื่อเรา copy ตัว location มาเราก็พิมพ์ว่า cd หรือว่า change directory แล้วก็วางตัวนี้นะครับ จากนั้นผมก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์กด enter นะครับ ทีนี้เราเข้ามาสู่ในโฟลเดอร์นี้แล้ว ทีนี้วิธีการรันก็เราพิมพ์ว่า python จากนั้นเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ python นะครับที่เราได้เซฟไว้ โอเค มันก็จะรันตัวไฟล์ Python นี้ขึ้นมา ถัดมานะครับเราก็จะทำการ convert ตัวไฟล์ Python ตัวนี้นะครับให้เป็นโปรแกรมขึ้นมา โดยนะครับเราจะเปิดหน้าต่าง command line ขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วนะครับให้เรา install ตัว pyinstall นะครับ โดยพิมพ์ว่า py แล้วก็เป็นวรรค dash นะครับเครื่องหมาย dash แล้วก็ m เว้นวรรค pip แล้วก็ install เป็นวรรค py installer แบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter มันก็จะทำการดาวน์โหลดตัว PyInstaller มา เมื่อได้มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่ไฟล์ new folder เหมือนเดิม ผมก็จะเข้าไปสู่ไฟล์ new folder เหมือนเดิม เมื่อเราเข้ามาในไฟล์ new folder ในไฟล์ new folder นี้ผมก็จะไปดาวน์โหลดตัวไอคอนมาที่เราจะทำเป็นไอคอนให้กับโปรแกรมนะครับ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ png แล้วก็ convert ออนไลน์เป็นไฟล์ name ico นะครับ ตอนนี้เราก็จะพิมพ์ว่า pyinstaller pyinstaller เว้นวรรคแล้วก็เครื่องหมาย dash แล้วก็ตัว f ตัว f นี้ก็คือเป็นการใช้ไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้นนะครับ แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยตัว dash w อันนี้ก็คือเป็นการปิดหน้าต่าง command line ที่เราใช้ในการให้ user นั้น input เข้าไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีโปรแกรมของเราไม่ได้ให้ user input เราก็ปิดนะครับ โดยการพิมพ์ dash w จากนั้นนะครับเราก็ dash แล้วก็ตัว i เพื่อการสร้างไอคอน แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยชื่อไอคอนที่เราได้สร้างไว้ ชื่อไอคอนของผมคือ icon.ico แบบนี้ เป็นไฟล์นามสกุล .ico จากนั้นเว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ python ของเราแบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter โอเคนะครับ มันก็จะขึ้น complete แล้วก็เข้าไปที่ disk นี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ตัวโปรแกรมขึ้นมา ผมก็กดเข้ามาใน ลากเข้ามาในหน้า desktop แล้วก็สามารถคลิกโอเคนะครับ เราก็จะได้โปรแกรมเวลาของเราแล้วครับ